แถวที่สองแล้วจะขึ้นแถวที่สามใช่ไหมคะหนึ่ง สองแล้วจะขึ้นแถวที่สามแล้วก็เวียนกันมาแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ก้อยจาก Koy Garden ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นค่ะ มาม๊าก้อยจะมาแชร์วิธีการทำค้างค่ะ การผูกเชือกแบบง่ายนะคะ เทคนิคนี้ดีมากๆเลย แล้วฝากกด Subscribe ติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ นี่นะคะ ก้อยจะแชร์วิธีการทำค้างโดยการใช้เชือกผูกนะคะ ซึ่งมีวิธีการผูกเชือกที่ง่ายมากๆเลย คลิปนี้อาจจะมีเสียงลมแทรกบ้างนะคะ ก้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ค้างง่ายๆของก้อยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเป็นไม้นะคะ ไม้ทำค้างซึ่งซื้อได้ตามร้านร้อยเยนหรือร้านเกษตรทั่วไปค่ะ ก้อยใช้ทั้งหมดนะคะ หกชิ้น หกอันนะคะ ตั้งเป็นเสาไว้ จากนั้นก็ใช้เชือกค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ เตรียมของทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เชือกเนี่ยเราเวลาเรามัดค้างหรือว่าทำค้างนะคะ เราจะต้องตัดแล้วก็ทำการมัดใช่ไหมคะ มาม๊าก้อยมีวิธีที่มัดค้างแบบไม่ต้องตัดนะคะ ก็คือมัดดูด้วยวิธีการดึงเชือกแล้วก็มัดเลยค่ะ แล้วก็ลากแล้วก็มัดเลยโดยไม่ต้องใช้กรรไกรตัด เวลาที่เราแกะออกนะคะ มันก็ยังเป็นเส้นยาวๆอยู่ บางทีเราตัดแล้วเชือกมันอาจจะสั้นเกินไป มันกะไม่ถูกต้องนะคะ อาจจะกะแล้วสั้นเกินไปยาวเกินไปทำให้เสียเวลาในการต่อเชือก ฉะนั้นมาก้อยจะมาแชร์วิธีการมัดเชือกแบบไม่ต้องตัดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเชือกอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นเชือก อ่า เชือกป่าน เป็นเชือก ฟางนะคะ หรือว่าเป็นเชือกอื่นๆก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะ ก้อยจะมัดตรงนี้นะคะ วิธีการมัดของก้อยก็คือดึงเชือกมานะคะ กะตรงที่เราจะมัดนี่บริเวณนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมัด อ้อมนะคะ อ้อมหนึ่งรอบแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นก็ใช้ตรงนี้นะคะ มัด มัดเป็นโบค่ะ จะได้แกะง่ายเวลาที่เรารื้อนะคะ หรือถ้าใครไม่ซีเรียสมากก็มัดแค่นี้ก็อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะมัดเป็นโบก็ได้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หรือจะมัดเป็นโบก็ได้ ถ้ามัดเป็นโบต้องเอายาวกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ แล้วเราเราแกะเราก็ดึงตรงนี้ออกนะคะ นี่ แล้วก็ดึงออกได้เห็นไหมคะ ไปมัดให้ดูอีกครั้งนึงนะคะ ลากมาตรงนี้นะคะ แล้วก็อ้อม อ้อมแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็มัด เสร็จแล้วก็มัดโบค่ะ นี่ค่ะ แล้วที่เราแกะเราก็แค่ดึงตรงนี้ออกนะคะ แล้วมันก็จะแกะได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีการมัดเชือกแบบไม่ต้องตัดนะคะ ไม่ต้องใช้กรรไกรเลยค่ะ พอทำแถวที่หนึ่งแล้วจะขึ้นแถวที่สองก็มัดเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วพอเราจบแถวที่สองแล้วจะขึ้นแถวที่สามใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง แล้วจะขึ้นแถวที่สาม แล้วก็เวียนกันมาแบบนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ก็จะแถวเวียนกันเป็นเหมือนบันไดขั้นขึ้นไปนะคะ จะไม่ตัดเชือกเลยแบบนี้ค่ะ แล้วขึ้นที่สามแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นแถวที่สอง หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ แต่แถวนี้จะเป็นแถวที่สาม หนึ่ง สอง สาม คือก็เริ่มจากที่นู่น เวียนมารอบนี้รอบที่สามบรรจบตรงนี้พอดีนะคะ แล้วก็เวียนกันขึ้นเหมือนบันไดวนนะคะ ก็ไม่ต้องตัดเชือกเลยนะคะ ก็มัดทีนี้เราก็ขึ้นแถวที่สามต่อเลยค่ะ สำหรับคลิปสั้นคลิปนี้ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วมีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจในคลิปนี้สามารถที่จะถามลงไปในคอมเมนต์ด้านล่างได้ หรือจะเข้าไปคุยกันใน Facebook Group นะคะ ที่ก้อยจะแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปค่ะ และการปลูกนะคะ เป็นการแชร์วิธีการปลูกแล้วก็แนะนำการปลูกต่างๆด้วยนะคะ ใครชอบก็ลองเข้าไปดูค่ะ เข้าไปติดตามในกลุ่มใน Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจก็ตามนะคะ สามารถถามคำถามได้ ถ้ามาก้อยก็จะพยายามตอบให้ครบทุกคำถามค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ちょっとね。はい、歌うよ。せーの。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear 元気。Happy birthday to you. はい、全部吹いて。
โอ้สกสก
あ、消えた。どうぞどうぞ。はい。いただきます。
いただきます。
元気今何、今日何歳？
ごさい。
うん。
โอ้อร่อยไหมลูกโอชิ
ケーキの味がする。
ケーキの味する？ケーキじゃなくてプリンだよ、今日は。
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ